สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท RDD Car Center ครับ รถมือสองที่น่าใช้มากๆครับ เป็นรถเช่าที่หมดสัญญาแล้วนะครับพอหมดสัญญาก็จะมาตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะผลิตให้ไปเป็นรถมือสองแบบนี้นะครับ ออกกันทุกวันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตลาดส่งนะครับ อยากให้เข้ามาครับ ถ้าเข้ามาหาได้ที่บริษัท RDD Car Center ครับ สาขาบางนานะครับ เราก็จะอัปเดตกันแบบนี้ทุกวัน real time แบบนี้นะครับ รถบางคันที่เจอผ่านคลิปไปแล้ว บางคันก็ถูกจองไปแล้วบ้างนะครับ บางคันก็ยังไม่ถูกจองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ ทางโกดังนะครับ เป็นรถโกดังนะครับ ก็ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย หมายถึงว่าตัวเซลล์เองก็เยอะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทันนะครับ มันจะไม่ทัน ฟังดูเหมือนแบบเอ้ยบีบรีบให้จองเราไม่ใช่เต็นท์ครับ เราคือโกดังรถหมดสัญญาเช่านะครับ บางทีลานประมูลมาเอาบางทีพ่อค้ามาเอานะครับ เพราะตรงนี้เป็นจุดส่ง การส่งเสริมรถมือสองให้ไปหน้าร้านต่างๆนะครับ ให้ไปหน้าร้านต่างๆนะครับอ่ะมีชุดนี้เข้ามานะครับ ก็ลองดูกันไปครับ ชุดนี้จะเป็นตัว รีโวตัว Prerunner ราคาดีมาก ราคาไม่ถึง 400,000นะครับ ชุดนี้แต่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ราคายังไม่ออก เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นกลุ่มรถเช่าอ่ะเขาจะไปเทียบราคามานู่นนี่นั่นก่อนนะ เพื่อที่จะให้มันเข้าระบบพอเข้าระบบแล้วถึงจะมีราคาแล้วก็เปิดขายนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยแข่งกันนะครับ แข่งกันแข่งทีมงานนะครับ ทีมของบอลก็จะเป็นทีมออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวคนที่เขาอยากได้รถจริงๆเอารถถูกๆไปใช้ราคาดีๆไปใช้นะครับ อันนี้คือ Toyota Revo นะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้เช่าเนี่ยบางคันใส่อะไรมาใส่ตัว Carryboy มานะครับ ใส่ Carryboy มาบางคันก็เป็น Carryboy เสมอเก๋งบางคันก็เป็น Carryboy สูงกว่าเก๋งอย่างเช่นคันนี้ราคาไม่ถึง 400,000 พี่เตรียมไว้เลยได้ Prerunner ไปขับแล้ว ราคาแม่งโคตรถูกถูกมากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่ซื้อสดเพราะมันเป็นตลาดพ่อค้า ซื้อสดเนี่ยสิ่งที่ดีเลยคือซื้อสดไม่เสีย VAT นะครับซื้อสดไม่เสีย VAT รถยังสวยเลยดูดิรถสวยมาก เพราะฉะนั้นคือรถเนี่ยจะจอดแบบไหนนะ มันจะเลี้ยวๆแบบนี้เลย มันจะเห็นกันเลียวๆเลยเราไม่ทำนะครับ บอกไว้เลยว่าไม่ทำนะครับ เพราะว่าต้องผ่านการซื้อขายก่อนแล้วเราก็ค่อยมาปั่นทุกสิ่งทุกอย่าง เอาทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการซื้อรถมือสองต้องให้เห็นแบบนี้มันถึงจะถูกต้องนะครับ เพราะว่าไอ้ทำสวยมันทำง่ายนะครับงั้นเขาจะมีอู่ไว้ทำไมนะครับไอ้รถทำสวยมันทำง่ายมากนะครับนี่ Toyota Revo ทั้งนั้นเลยและหลายคันมากๆนะครับ ก็ชอบคันไหนมาเอาคันนั้น ชอบคันไหนมาซื้อคันนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Rocco ครับเป็นตัวที่ น่าใช้มากนะครับ เป็นตลาดที่ทุกคนให้ความสนใจมากแล้วก็ราคาถูกมากนะครับ ตอนแรกเปิดราคามา 600,000 ครับ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 600,000 แล้วซื้อได้ครับนะครับรถซื้อได้ไม่ถึง 600,000 แล้วกลุ่มรถเช่าคือรถดี ถ้าคนเข้าใจคือดีเลย มันถูกการ maintenance มาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้คือ Toyota Rocco นะครับเป็น 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับขับเคลื่อน 2 ล้อก็มีตัว Carryboy ให้แล้วด้วยนะครับข้างหลังก็เขียนว่า Rocco รถแท้ๆเลยนะครับรถแท้ๆเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตว่ามีรถอะไรเข้าใหม่บ้างนะครับมีรถอะไรเข้าใหม่บ้าง Isuzu Mu X นะครับ Isuzu Mu X ก็มาจอดแล้วนะครับอยู่ 4 คัน 5 คันนะครับพร้อมที่จะขายได้เลยนะครับราคาไม่ถึง 800,000 นะราคาไม่ถึง 800,000 นะครับอันนี้คือเจ้าตัว Isuzu นะครับ Isuzu เป็นเครื่อง 3,000 ด้วยนะแล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนี่อันนี้คือทีมงานทั้งหมดนะครับทำงานกันแบบนี้เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ซื้อขายกันทันครับแล้วก็ล็อกรถไว้ให้ทุกคนทันอันนี้คือเหตุการณ์ที่โอ้โหแย่งกันซื้อนะครับแม้กระทั่งคนขายก็ต้องแย่งกันแย่งกันแย่งรถกันนะครับแย่งรถกันเพราะฉะนั้นใครเห็นแล้วคลิปนี้เผยแพร่ไปแล้วมันก็ real time พี่โทรมาถามก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Rocco นะครับอันนี้คือตลาดรถมือสองที่แข่งขันกันจริงๆนะครับแล้วก็ตัวทางเต็นท์ต่างๆก็มารับรถจากที่นี่ทั้งหมดรถที่นี่สวยมากนะครับรถที่นี่สวยมากเราคือบริษัทอาคาเนแคปิตอลลอง search ดูครับก็เป็นในเรื่องของรถเช่าหมดสัญญานะครับกลุ่มรถเช่าหมดสัญญาคือทุกคันเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยคือป้ายแดงและเป็นรถของอาคเนกันทุกคันนะครับเป็นรถของอาคเนกันทุกคันนะครับอันนี้คือ Toyota Rocco ครับนะครับก็พอหมดสัญญาแล้วก็จะมาตั้งเพื่อที่จะไปจำหน่ายขายตามท้องตลาดเพื่อที่กำไรก็มีนะก็ต้องให้เขาอ่ะก็มีแต่มันมีนิดหน่อยนะครับมีไม่เท่ากับที่เราไปซื้อเต็นท์เพราะรถเราขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพแล้วคุณจะได้รถที่ดีๆไปใช้เลยนะครับพี่ๆจะได้รถที่ดีๆไปใช้เฟี้ยวแน่นอนผมบอกเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็น Rocco เห็นไหมรถเข้าท่วมเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีราคาก็มีนะครับบางคันมีราคาแล้วรถเพิ่งลงจอดเนี่ยเขาก็จะไปทำราคากันก่อนนะครับเขาจะไปทำราคากันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดราคาปุ๊บก็ต้องแข่งกันจองเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเป็นแบบนี้จริงๆนะครับอันนี้คืออาคเนแคปิตอลนะครับถ้าซื้อไว้ให้ทันก็ซื้อไว้ให้นะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ทันนะครับสำหรับคนที่ไม่ทันก็รอต่อไปครับนะครับรอต่อไปนะครับเพราะว่าบางทีมันตรง gen เราแล้วตรง type เราแล้วเนาะก็ซื้อแล้วก็โอเคอันนี้คือรถเช่าหมดสัญญานะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2.8 4x4 นะครับแต่แทบจะไม่ได้ขายเพราะว่ารู้สึกว่าติดล็อกไว้แล้วนะครับก็ทาง ลูกค้าเก่าล็อกเก็บคืนนะครับเราก็เลยไม่ได้ขายนะเราก็เลยไม่ได้ขายนะครับนี่แล้วก็จะเป็นแคปตัว 4x4 นะครับราคาไม่ถึง 600,000 นะครับราคา ประมาณนะ 600,000 บวกลบนะครับสำหรับตัว 4x4 คันนี้รถเรามีเพียบครับนะครับก็อยากให้เข้ามาโกดังมาเลือกดูกันนะครับว่าอยากได้รถกันแบบไหนนะครับแล้วก็ Rocco แล้วก็จะใช้งานแบบไหนจะซื้อให้พนักงานใช้จะซื้อใช้เองนะครับรถท่วมบอกเลยนะครับรถเยอะมากนะครับรถเยอะมากนะครับแล้วก็เราอยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็แจ้งมาแล้วก็สอบถามกันมานะครับว่า มีรถอะไรบ้างนะครับณตอนนี้มีรถอะไรบ้างนะครับอ่ะนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรถเข้าใหม่ด้วยที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับโอ้โหตลาดนี้มันสุดยอดจริงๆนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อลองดูได้นะครับลองดูได้แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเราก็จะมาอัปเดตกันทุกวันแบบนี้นี่4คันเข้าใหม่แบบนี้นะครับ4คันเนาะพร้อมกับตัวนี้อันติกก็มีนะครับกลุ่มเยอะมากนะฮะกลุ่มเยอะมากแต่ เราอยากได้กลุ่มไหนแค่นั้นเองเนาะเราอยากได้กลุ่มไหนส่วนตัวชุดนี้ก็จะเป็นรถใช้งานนะครับก็เป็นรถบรรทุกน้ำได้บรรทุก ขายน้ำขายปลีกขายส่งได้เป็นน้ำแพ็คได้ก็เอาไปใช้นะ โครงสร้างดีมากนะครับโครงสร้างดีมากเนาะโครงสร้างดีมากแล้วก็ราคาเพิ่งเปิดมีแคมรี่ครับนะครับ HRV นะครับแล้วก็ตัวอันติสนี่นะครับแล้วก็ชุดนี้เข้าใหม่นะครับเป็น Prerunner แล้วเนี่ยคันนี้ชุดนี้ราคาไม่ถึง 400,000 นะครับเพิ่งเข้าใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับเพิ่งลงจอดวันนี้เห็นปะถ้าลงจอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะยกก้านไว้เพราะว่าเขายังไม่ได้ตรวจรถราคามันก็ยังไม่ออกนะครับถ้าตรวจรถแล้วราคาออกแล้วซื้อเลยโคตรถูกนะครับถูกมากนะครับราคาไม่ถึง 400,000 แน่ๆเพราะว่าเป็นปี 17 ปี 18 นะครับเกียร์ออโต้ใครอยากได้ของถูกๆทักมาครับแล้วก็จะได้ราคาที่ดีมากนะครับได้ราคาที่ดีมากอ่ะส่วนรถตู้นี่เห็นปะเรามีทุกประเภทครับรถตู้ที่นี่ออกดีมากครับนะครับราคาล้านกว่าโอ้โหขายกันกระจายเนาะขายกันกระจายเพราะว่าอะไรรถตู้ที่นี่สวยครับแล้วก็เบาะ3แถวให้ทุกคัน เบาะ3แถวให้ทุกคันกับรถตู้เนาะรถตู้ที่นี่สวยมากนะครับแล้วก็เป็นเบาะของพิพัฒน์พงษ์ทุกคันเป็นเบาะของพิพัฒน์พงษ์ทุกคันนะครับ3แถวครับนะครับบางคัน2 3 4ครับบางคันก็3 3 3ครับนะครับแล้วก็บางคันก็ เป็น3 3 3 2 3 4นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่รถตู้เนี่ยข้างในเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรเนี่ยที่ทำมาหมดแล้วก็คือตัวเบาะครับทำมาหมดแล้วไล่ทำมาหมดแล้วนะครับทุกคันด้วยแล้วรถตู้ที่นี่สวยมากนะครับเริ่มต้นอยู่ 900,000 กว่าบาทนะครับรถตู้เริ่มต้นอยู่ 900,000 กว่าบาทนะครับก็มีให้เลือกกันแบบนี้เลยเยอะๆเลยนะครับเยอะๆเลยแล้วก็เยอะมากด้วยนะครับเยอะมากด้วยนะครับทั้งสีขาวแล้วก็สีเทานะครับทั้งสีขาวแล้วก็สีเทาอันนี้คืออาณาจักรครับของอาคเนแคปิตอลเปิดอาณาจักรรถตู้แบบนี้นะครับก็ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้ก็ ยินดีด้วยครับแสดงความยินดีด้วยครับที่สามารถทำให้คนซื้อได้เห็นได้นะครับคนจำเป็นต้องใช้รถตู้ได้เห็นได้ไมล์แท้ 100% นะครับไม่มีการกอไมล์หรือ ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวขายกันแบบนี้ครับโอ้โหสภาพแบบนี้เห็นแล้วแบบเป็นไง น่าใช้นะครับบริษัททัวร์ก็มาเอาที่นี่ครับนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าครับเลขหมายหลักหมื่น เต็มที่เลยให้ 200,000 ไม่เกินนี้แน่นอนแล้วไมล์แท้ด้วยข้างในโคตรเอี่ยม ข้างในสะอาดมากนะครับ ข้างในสะอาดมากนะ อ่ะนะครับ ใครอยากได้รถตู้ก็ทักกันเข้ามาครับ แล้วเราจะได้รถที่ดีๆ ไปใช้ เข้ามาหาบอลได้ที่ RDD Car Center ครับ สาขาบางนาครับ ยินดีต้อนรับครับ แล้วเราก็จะมาเลือกรถกันแบบนี้เลยว่า อยากได้รถอะไรกัน แล้วก็อยากใช้งานกันแบบไหนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับด้วย สู่อาณาจักร RDD Car Center ครับ รถหมดสัญญาเช่าที่น่าใช้มาก ๆ นะครับ อันนี้คือ RDD Car Center ครับ เจอกันที่บางนาครับ ใครอยู่บางนานะครับ หรือใครอยู่แถวกรุงเทพ จะดูรถมือสองไว้ใช้สักคันเข้ามาครับ หัวเดี่ยวนี่นะครับ รถใช้งานทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่ที่กลุ่มเนาะว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ แล้วก็รถมันถูกมากๆครับ รถมันถูกมากๆ save เงินในกระเป๋าไปเยอะเลยเนาะ save เงินในกระเป๋าไปเยอะเลยอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับกับโกดัง RDD Car Center ครับ สาขาบางนาครับ จะได้รถกันสวยๆ แบบนี้ทุกคันก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลือกรถมือสองใช้นะครับ โดยที่ไม่ผ่านนวัตกรรมการดัดแปลงใด ๆ ทั้งสิ้น real time ครับนะครับ แล้วก็ซื้อกันแบบสด 80%ครับ ตลาดของอาคเนย์อีก 20%ก็ซื้อผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ครับ ซื้อสดไม่เสีย VAT อ่ะฝากไว้เท่านี้ครับ กับบอลพระนคร RDD Car Center ครับ ยินดีที่รู้จักทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วเราจะมาเจอกันอีกเพื่อที่จะให้อัปเดตกันเรื่อยๆ ว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็พร้อมส่งมอบความสุข ไว้เจอกันไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ